หนูรักแม่นะแต่ดูที่แม่ดูเป็นแม่ก็ดูที่แม่ถือ
แม่ครับ
แต่ดูที่แม่ที่ฉันถือมาให้หนู
หนูรักแม่ครับ
แต่ดูที่แม่ที่ถือมาให้หนู
อย่าพูดหนูก่อน
ค่ะ แม่ก็ขอบคุณเธอนะ
ค่ะ
ที่เธอเกิดมาเป็นลูกแม่
ค่ะ
เธอคะ
ค่ะ
แม่รักหนูนะ
ค่ะ
คะอะไรล่ะ เธอคะ
ค่ะ
จ้า หนูดีใจไหมลูก
ใจ
และหนูมีความสุขไหมที่หนูเป็นลูกแม่
มีพาชุ
มีความสุขมากไหมคะ
มีความสุข มีความสุขมาก
มีความสุขมาก
มากแค่ไหน
มาแจ้งขอปา
คุยกับโปลีบ้างดีกว่า โปลีอยู่ไหนเนี่ย
แม่ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะที่แม่เกิดมาเป็นแม่หนู
ครับ
แม่ชอบไหมที่หนูปูที่นอนให้แม่ทุกวันเลย
ชอบครับ ขอบคุณนะลูก ที่ปูที่นอนให้พ่อกับแม่ทุกวันเลย
ค่ะ หนูบอกหนูตากผ้าหนูเองด้วยนะ
อือฮึ หรอ
ใช่
โอ
ปก้ติหนูตากไม่ได้หนูก็พยายามตากได้เลย
โอ้ แม่ชอบนะที่หนูมีความพยายาม ชอบมากๆเลย
แล้วก็ หนูก็พับผ้าห่มเป็นแล้ว
โอ้ พับทุกวันเลยใช่ไหม
หนูรักแม่นะคะรักแม่ที่สุดในโลกเลย
โอ
ท้องฟ้าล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 าโลกมาต่อกันแล้วเยอะฝันนี้ด้วย
้
เอาอะไรทุกอย่างมาต่อกันละเป็นลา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 เป็นหลักล้านหนูตอนไม่ได้ว่ากินแล้วมันยืดจัดจัด
อืม หรอ แม่ก็รักโบลีนะครับ
หนูรัก ขอบคุณนะคะที่เป็นแม่หนู
ขอบคุณนะที่หนูเกิดมาเป็นลูกแม่
ขอบคุณนะที่แม่ซื้อหนังสือมาให้หนู
ครับ
ขอบคุณนะที่แม่ซื้อชุดมาให้หนู
ครับ
ขอบคุณนะที่แม่เกิดมาเป็นแม่หนู
เอ้ย
ครับ โปลีมีความสุขไหมครับทุกวันนี้
มีความสุขค่ะ ครับบ๊ายบาย
บายบาย
แม่คะหนูรักแม่นะคะ และแม่ชอบไหมหนูกับโปลีช่วยกันเข้ามาพับผ้าให้แม่ค่ะทุกวันเลยครับ
ชอบครับ
หนูชอบ
ไม่ใช่
พับผ้าอะไรลูก
ไม่ใช่ปูว่านอนที่นอนได้ไหมคะ
ครับปูที่นอนให้แม่ใช่ไหม
ไม่ชอบไหมครับ ใช่ครับ
ชอบสิ
อ่ะดูที่แม่ที่แม่
หนูทำทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มาให้หนู
นี่แต่
อืม
บางวันหนูก็ลืมทำ
<laughs> แล้วหนูอยากทำเองเหรอลูก
ยาย
อื
หนูไม่ลืมหรอก
ม แล้ว
บางวันหนูก็ทำวันหนูไม่ทำ
อ้าวเหรอ แล้วแต่เลยวันไหนอยากทำก็ทำเนาะ วันไหนไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ อยาก
ขอบคุณนะลูกที่ปูที่นอนให้พ่อกับแม่ทุกวันเลย
ครับ
หนูไหนอยู่ที่มาตอบค่ะ
ครับ หนูรักแม่นะคะรักแม่เท่าฟ้า ฟ้าสูงมากแล้วก็ไกลมากแล้วก็ฟ้างมาก
อืม อืม
ต่อกันเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้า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 นโลก
อื แม่ก็รักหนูนะลูกพีพี
ทุกอย่างของหนูมัน
ค่ะ
เอามาประกบกันให้มันเยอะๆไปเลยอ่ะขี้แต่ขี้ไม่ประกบน้ำสกปรก
ว้าย
ไม่เอานะ
ใครจะเอาขี้
บ่อน้ำก็ประกบนะ โทรศัพท์
พีพีครับ
คนขึ้น
ครับ
ทุกวันนี้พีพีมีความสุขไหมลูก
นิ้วนิ้ว
มีความสุขครับ
มีปลาตก
เยอะมากเป็นล้านล้าน
อะไรล่ะเป็นล้านล้านอ่ะ
หนูไม่มีเท้า
ความสุข
อ๋อความสุขหนู
หนูไม่มีเท้า
โอเคนอนเนอะ
แม่จ๋าหนู
บาย
ง่วงแล้ว
ไม่มีเท้า
ง่วงแล้วโอเค
แล้วเรา
ไป
แม่จ๋า
ไป
ปิดไฟ
ไม่มีเท้าถ่ายรูปสิ